สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเลขดับบนเนาะก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับทุกๆคนเลยที่มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวก็ฐานลายมือโง่เฮงนะคะแล้วก็ไพ่ออราเคิลต่างๆโหราศาสตร์ไทยนะคะ และวิชาที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจกับ การศึกษาศาสตร์นี้ขึ้นมานะคะเลยทำให้อาจารย์เนี่ยสามารถออกตัวเลขได้อย่างแม่นยำทีเดียวเลยค่ะนะคะ เนาะนะคะแล้วก็ท่านใดอยากเรียนก็เข้ามาเรียนได้นะคะสามารถเรียนได้เลยไม่ต้องกังวลใจว่าเรียนแล้วจะไม่เข้าใจหรือไม่รู้เรื่องก็สามารถ สอบถามได้หลังจากเรียนแล้วนะคะรวมไปจนถึงสูตร2ค่ะสูตร2นะคะ ขอโทษนะสูตร1นะคะเป็นศาสตร์วิชาที่พอคุณได้ดาวเด่นมาแล้วเนี่ยค่ะเราจะสอนวิธีการหาดาวเด่นออกมา1ตัวเนาะพอหามาได้แล้วนะคะคุณก็เอาตัวเลขเนี่ย มาวิเคราะห์กับ สูตร1หรือสูตร2เข้าไปผนวกเข้าหากันนะคะจากประมาณนั้นเนาะก็จะทำให้คุณเก่งๆเฮงๆรวยๆนะคะประมาณนั้นก็ค่าเรียนเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะคะสามารถเรียนได้ใช้เวลาเรียนเพียงแค่ แป๊บเดียวเองค่ะไม่ต้องกังวลใจเนาะนะคะแล้วก็ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปี 69 ออกแล้วนะคะออกวางจำหน่ายแล้วในราคาปกติในราคา 2,999 บาทค่ะราคาเดิมๆ <coughs> โทษค่ะ <coughs> เรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะผลงานของรอบวันที่1ตุลาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นคือ2 5 6นะคะ รอบนี้ อาจารย์ฟันที่5เนี่ยเหตุผลนะคะเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ตำแหน่งของราศีกรกฎนะคะแล้วเป็นมหาอุดมหาอุดแปลว่าอะไรมหาอุดคือความยิ่งใหญ่นะคะมั่นคงและยิ่งใหญ่เนาะนะคะดังนั้นอาจารย์ก็เลยฟันที่5แต่5ดันออกออมสินรุนๆ <laughs> นะอาจารย์พูดอยู่กับตัวเองนะโอ้ยชีวิตบัดซบนะคะเพราะว่าถ้าหากมันออกรัฐบาลอาจารย์รวยเละเลยรวยหลายแสนเลยเอาพูดเลยนะคะเพราะว่า อาจารย์ได้ทั้ง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะนะคะเหตุผลเพราะออมสินออก475ข้างล่างออก35ค่ะเห็นไหมเนาะนะคะเรามาดูกันออมสินนะคะในส่วนของปฏิทินอาจารย์ให้75นะคะตรงๆเลยเนาะแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือ5335นะคะแล้วก็ของรัฐบาล78ค่ะเห็นไหมคะ เนาะนะคะใครมีปฏิทินก็งัดขึ้นมาดูกันได้เนาะนะคะบอกได้เลยว่า เด็ดสระตินี่นะคะประมาณนั้นเข้าทั้งรัฐบาลทั้งออมสินนะคะธกส.ไม่มีเพราะว่าไม่ออกทุกวันที่16คืองวดที่เราจะถึงนี่เองนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะเนาะ เรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะว่าผลงานเป็นอย่างไรล่ะนะคะโอเคเรามาเริ่มดูที่ สรุปว่ารวย นะคะสรุปว่ารวยเนาะงวดนี้นะคะอาจารย์ให้เด่นคือ0765โดยส่วนใหญ่จะมี3ตัวนอกจากว่างวดใดก็ตามที่มี0ก็จะมี7พ่วงเข้ามาด้วยก็คือไม่7ก็0นะคะงวดนี้ออกที่เลข7ค่ะอาจารย์ก็ฟันผิดนะคะเพราะอาจารย์ฟันที่5มันก็ออกจริงๆนะเพราะว่ามันไปออกออมสินล้วนๆเลยนะคะประมาณอาจารย์พอออมสินออกเลขนี้มาปุ๊บอาจารย์ก็ร้องเพลงทำไมถึงทำกับฉันได้ <laughs> นะจ๊ะ แล้วถ้าเราสังเกตดูนะคะไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยอะไรก็ตามอ่ะณวันนั้นเนี่ยดาวพฤหัสพุ่งแรงแซงโค้งเลยเพราะว่ามันเป็นดวงดาวที่แบบโอ้โห นะยิ่งใหญ่นะคะประมาณนั้นแล้วดาวพฤหัสเขาถือว่าเป็นดาวครูด้วยนะคะดังนั้น ก่อนต้องบอกก่อนนะคะว่าเลข3ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเข้าแน่นอนจากที่อาจารย์สรุปมาแล้วเนี่ยอาจารย์เห็นว่าเลขเนี่ยเข้าแน่นอนนะคะเข้าที่เลข7นะคะงวดนี้เนาะก็จะเป็น978นะคะ3ตัวนี้เป็นเลขวิ่งเนาะนะคะงวดนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปไปนะคะ อ่ะต่อไปค่ะเรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์กัน นะคะเลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้นะคะอาจารย์ให้7นะคะ7อะไร7 8 8 7 8 7 8จริงหรือเปล่าเอาถอยคลิปไปดูว่าจริงหรือไม่จริงนะคะประมาณนั้นเนาะ นะคะแล้วก็ข้างล่าง7 7ข้างบน7 8ข้างล่าง7 7งวดนั้นนะมันเด่นก็คือเลข5กับเลข7จริงๆนะคะต้องยอมรับเขาเนาะก็มันก็เด่นนะคะแต่ว่าเด่นสุดคือ5แต่ใบออกออมสินหมดเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแล้วก็ อ่ะหวยลาว ยก <laughs> ตัวอย่างหวยลาวเลยนะคะหวยลาวออก50506เห็นไหม506เพราะวันนั้นพฤหัสเด่นจริงๆนะคะแล้วก็ข้างล่างออก95อ้อ6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็จะเป็น978 978อย่างนี้ค่ะนะนึกภาพไม่ออกอาจารย์ตีลังกาให้เรียบร้อยนะคะ 978 978 อย่างนี้ค่ะเนาะนะคะข้างล่าง77นะคะขออนุญาตวาง เมื่อเราได้เลขมาแล้วนะคะเราก็มาดูที่ตารางสูตรหนึ่งเนาะอาจารย์จะมีการสอนเคล็ดลับให้เพราะว่า ในสูตรหนึ่งข้อดี เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงสำหรับสมาชิกใหม่เนาะสูตรหนึ่งสูตรของอาจารย์จะมีทั้งหมด2สูตรนะคะมีทั้งสูตร1และสูตร2สูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นสูตร2ไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่ค่ะนะคะรอบนี้อยู่ที่ล็อก8ค่ะลอกลงมาคือ8 9 7 8 9 7อย่างนี้ค่ะพูดเลยนะคะว่ายืนยันว่าเข้าทุกงวดแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวย อะไรก็ตาม <laughs> เนาะ เข้าแน่นอน 1,000,000% ถ้าไม่เบิ้ลหามนะคะถ้าเบิ้ลหามอะไรจ้าดูสูตร2ค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะมาเลขพ่วงเพชรค่ะ <coughs> โอ้ยแม่ล่วง เลขพ่วงเพชรเนาะ พ่วงเพชรนะคะบอกได้เลยว่าจากสถิติหลุดน้อยมากจริงๆนะคะต้องบอกเลยว่าหลุดน้อยมากจริงๆนะคะงวดนี้เด่นที่8ค่ะ8 7 7 8นั่นเองนะคะเข้านะ7 8 8 7 2ตัวล่าง7 7ค่ะนะจ๊ะ เนาะ อ่ะต่อไปค่ะอันนี้เด็ดสลติจริงๆค่ะ อุ้ยแม่หก นะคะ ก็จะมีสมาชิกบอกว่าหูจานเลขอาจารย์เยอะอ่ะก็อยากได้น้อยก็เข้า VIP นะคะเพราะถ้าให้น้อยแล้ว VIP จะขายได้ไหมคะเนาะเนาะโอเคมันมีค่าจ่ายอะค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าทำป้ายค่าแอร์ค่าสารพัดสารเพเนาะนะคะมันก็มีค่าจ่ายดังนั้นมันก็ต้องอุดหนุนกันบ้างนะคะดังนั้นอยากได้เลขน้อยๆก็เข้าเราก็ให้น้อยแล้วนะเลขของอาจารย์เตี๋ยวค่ะย้ำว่าเบิ้ลมีโอกาสเบิ้ลนะ อาจารย์เตี๋ยวสั่งมามีโอกาสเบิ้ลนะ7อาจารย์ก็บอกให้ตัดเล่นนะ7 2 7 7จริงไหมไม่จริงถอยคลิปไปดูได้ค่ะ2ตัวคุณยังเอะยังว่าอีกตายแล้วชีวิตบัดซบ <laughs> และเลขอาจารย์เตี๋ยวยังไม่หลุดนะให้มากี่งวดแล้วเนี่ย1ไม่มั่นใจ 3-4 งวดละเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปคิดอีกทีหนึ่งให้มา 3-4 งวดยังไม่หลุดเลยนะรอบแรก6446เนอะรอบ2ก็จะเป็น เลขอะไรนะ 6จำไม่ได้ละเดี๋ยวต้องไปคิด <laughs> แกให้หลายเลขงงเนาะ และแกงวดนี้แกก็ให้727นะคะหวยออก77และย้ำด้วยนะคะมีเบิ้ล แสดงว่ามีเบิ้ลก็แสดงว่า72ไม่ออกแน่นอนก็ต้องออก77ป๊าดทำไมแม่นอย่างนี้เนาะอาจารย์เตียวแกฝากมาค่ะว่าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> นะเป็นค่าครูครับ <laughs> นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ทักษะพารวย นะคะทักษะพารวยเนาะ วันนี้ออมสินค่ะ35ข้างบน75นะคะแล้วก็รัฐบาลค่ะ78เนาะ นี่ปึ๊บนะคะประมาณนี้เนาะ โอเคต่อไปค่ะ เลขดับล่าง เลขดับล่างงวดที่แล้วข้างล่างออก77มาสแกนดูกันค่ะว่าออกหรือไม่ ตุ๊ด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 แสดงว่า77ของเราไม่มีเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนี่เห็นยังเนาะวันนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปละกันนะคะ ต่อไปค่ะเลขดับบน นะคะเลขดับบนงวดนี้ นะคะ1 ตุลาคมเนาะ ข้างบนออก78สแกน87ไม่ใช่ค่ะของเราดับสายตรงไม่มีไปกลับเนาะดังนั้นวันก็เลยผ่านนะคะ78ไม่มีตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่น บอกได้เลยว่า เอาอยู่ <laughs> นะคะ นะอ่ะรอบนี้ค่ะ รอบนี้งวดของวันที่16ตุลาคมอาจารย์ให้ดับ01 12 65 98 04 45 49 31 48 37 33แล้วก็81ค่ะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคน่าจะเห็นเนาะขออนุญาตวางนะคะ เรียบร้อยเนาะนะคะก็ ถ้าเท่าที่นับมาเนี่ยยังไม่หลุดนะ <laughs> ยังไม่หลุดนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะ ก็ปรารถนาอย่างยิ่งยวดเนาะก็ให้ทุกคนนะรวยๆเฮงๆค่ะแต่ก็อุดหนุนซื้อของบ้างนะคะเพราะว่า มันอยู่ด้วยมันอยู่ได้เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเนาะมันก็อุดหนุนกันนิดๆหน่อยๆเส้นสองเส้นก็ดีใจละนะคะประมาณนั้นเนาะหรือถ้ามันโอ้โหซับมันจืดจางเหลือเกินก็เป็น กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันแล้วกันเนาะนะคะสำหรับสมาชิกที่อยากบอกว่าอาจารย์แล้วจะเข้า VIP ยังไงคะหนูอยากอุดหนุนอาจารย์อันแน่ก็นี่เลยค่ะ1เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะพี่ไหมเศรษฐีข้อดีของมันคือมันมีตัวเลขขึ้นเราสามารถเอาตัวเลขตรงเนี้ยไปเสี่ยงโชคได้นะคะตามบุญตามกำลังวาสนาเนาะนะคะแล้วก็หินถูกหวยค่ะ เฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นแหละก็มาวิเคราะห์เบอร์ วิเคราะห์เอาตัวนี้ไปบูชาดูนะคะอาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้นเนาะนะคะแล้วก็หิน Tiger Eye ค่ะนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีวาสนาโชคลาภมีปีเสียด้วยนะคะก็จะทำให้มีโชคลาภมีอำนาจขึ้นเนาะและปีเสียเปลี่ยนสีค่ะว่าด้วยการเงินหมุนเวียนและโชคลาภนะคะหรือปีเสียเปลี่ยนสีนะคะจะเปลี่ยนสีก็ต่อเมื่อมันมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะนะคะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะคะลองดูค่ะนะคะและอื่นๆอีกมากมายพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปไปให้ดูนะคะชอบอันไหนก็เอาอันนั้นเนาะนะคะ1เส้นจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะสำหรับ3เส้นนะคะก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่ายทั้งหมด20 งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้ สูตร1และสูตร2ฟรีเลยค่ะนะคะใช้ได้ยันตลอดชีพและทุกหวยค่ะบอกได้เลยว่าเข้าทุกงวดนะคะแล้วก็ ใครที่อยากเรียนก็เข้ามาเรียนเนาะจะได้วิเคราะห์หาดาวเด่นจันจะหาดาวเด่นให้เพียงแค่1ตัวนะคะรอบนี้อาจารย์พิเศษให้เลยสำหรับสมาชิกเนาะใครเข้ามาเรียนจะสอนหาดาวเด่นให้1ตัวเอาดาวเด่นนี้ไปประกบกับ สูตร1นะคะแล้วทำยังไงอ่ะลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาทแต่คุณกลับได้กำไรถึง 20,000 กว่าบาทแบบนี้นะคะอยากได้เงินอยากรวยเข้ามาค่ะนะคะแล้วก็พบกับอาจารย์ต่ายเนาะนะคะก็ใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้องบายนะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้อาจารย์ด้วยละกันนะคะเพราะหลายท่านหาไม่เจอเจอมั่งไม่เจอบ้างคลิปนี้เจอคลิปนั้นไม่เจอก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเนาะนะคะ มันเหมือนกับเปลี่ยนระบบอะไรเงี้ยค่ะก็อย่าลืมกดแล้วกันนะคุณจะได้เจอของเราทุกคลิปทุกคลิปค่ะวันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะบ๊ายบาย